อ้าวมันเห็ดอีหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกเดียว มันปวกวะ โอ้ปวกหลวกตาดตัวนี้พี่น้อง อู้ย โอ้ดอกเดียวก็เอาไปตัวเนาะ เพื่อ ย่างไป พอแบบ เป็นหมู่เป็นพวกกันแนวเนาะครับเนาะสิว่าอู้ มาได้ใสเหรอสิว่า ซ้ำนี่เองเว้ย ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องวันนี้ โอ้ย โอ้ยทำนี่เนาะเอาทำนี่ก็เอาตัวไป พี่น้อง ยามเช้าครับยามเช้า